เกิดกระแสวิจารณ์อย่างหนักหลังทีมชาติไทยอยอ20ลงสนามพบกับญี่ปุ่นและเกาหลีใต้ก่อนที่จะพ่ายไปทั้ง2นัด0-3และ1-4ประตตู่อในฟุตบอลชิงแชมป์เอเชียรุ่นอายุไม่เกิน20ปี2025กลุมดีโดยเฉพาะการส่งนักเตะจากบุรีรัมยูไนเต็ดลงตัวจริงถึง8คนซึ่งผลงานส่วนตัวไม่ได้ออกมาดีเท่าที่ควรโดยแฟนบอลมองว่าน่าจะมีแข้งายอื่นบ้าง ในประเทศที่สมควรติดทีมไปด้วยอีกทั้งมองว่าทางหัวหน้าผู้ฝึกสอนชาวบราซิลอย่างเอเมอร์สันเปรไล่าฝีมือไม่เหมาะสมในการคุมทีมและทางบุรีลัมยูเนเต็ดก็มีแนวทางไม่ชัดเจนหลังเปลี่ยนจากกุนซื้อญี่ปุ่นมาใช้บริการเฮดโค้ชชาวแซมบ้าแบบกระทันหันส่งผลให้แฟนบอลไทยส่วนใหญ่เรียกร้องให้ทางสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยดึงทีมชาติไทยยู20กลับมาทำเองได้แล้ว ทั้งนี้ต้องดูและติดตามผลงานทีมชาติรุ่นอายุยูย่สิตลอดไปขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับขอบคุณครับ